สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้กลับมาเจอกับ Kru Taew ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย การเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยนะคะ ส่วนมากมาจากการติดต่อค้าขาย ก็คือเมื่อชาวต่างชาตินะคะได้เดินทางมาในประเทศไทย ก็ได้นำวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยมาปรับใช้ให้เข้ากับสังคมไทย หรือได้รับผ่านการศึกษา เมื่อคนไทยนะคะไปเรียนยังต่างประเทศ ก็ได้นำวัฒนธรรมที่ตนเคยปฏิบัติ หรือเคยเรียนรู้เนี่ยมาปรับใช้ให้เข้ากับสังคมไทย ต่อไป Kru Taew จะพาไปเรียนรู้นะคะว่าสังคมไทยรับวัฒนธรรมจากต่างชาติในเรื่องใดมาใช้บ้างค่ะ ประเทศไทยติดต่อกับต่างชาติทั้งที่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และยังติดต่อกับประเทศที่อยู่ห่างออกไป เช่น จีน ญี่ปุ่น อินเดีย อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา จากนั้นมีการแลกเปลี่ยนและได้รับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาปรับใช้ในสังคมไทยหลายประการ เช่น เรื่องอาหาร เรื่องดนตรี เรื่องการแต่งกาย เรื่องภาษา เป็นต้น อิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทย เริ่มกันที่เรื่องของด้านอาหารนะคะ การทำอาหารจะมีการใช้เตาแก๊สหรือการใช้ไมโครเวฟ การรับประทานอาหารจากต่างชาติ เช่น พิซซ่า มักกะโรนี หรือมีการใช้ตะเกียบ มีด ส้อม ในการรับประทานอาหาร มีการดื่มชา หรือกาแฟ เรื่องที่สอง ด้านภาษา ในด้านภาษานะคะ มีการใช้ภาษาต่างประเทศ ปะปนกับภาษาไทย เช่น เซ้ง ซึ่งเป็นของจีน หรือคอมพิวเตอร์ที่เป็นของอังกฤษ วรรณกรรมต่างชาติที่แพร่หลายในไทยก็คือ แฮร์รี่พอตเตอร์ ในส่วนของด้านเทคโนโลยี การติดต่อสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยี เช่น โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต การรับรู้ข้อมูลข่าวสารทั่วโลกผ่านระบบดาวเทียม จากนั้นมีการเดินทางด้วยยานพาหนะที่สะดวกและรวดเร็วขึ้น เช่น รถไฟฟ้า และเครื่องบิน ด้านการแต่งกาย ไทยได้นำการแต่งกายมาปรับใช้ เช่น การสวมใส่กางเกงแบบจีน การสวมสูท การผูกเนคไท ในวัยรุ่นมักแต่งกายตามสมัยนิยม และเลียนแบบต่างชาติ สุดท้ายในด้านดนตรี มีการเล่นเครื่องดนตรีสากล และมีการขับร้องเพลงสากล จากอิทธิพลของวัฒนธรรมที่หลากหลายที่มีต่อสังคมไทย เริ่มจากวัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามาในสังคมไทยนั้น มีหลายประเภท วัฒนธรรมเหล่านี้มีทั้งส่วนที่ทำให้เกิดผลดีแล้วก็เกิดผลเสีย ครูจะเริ่มจากผลดีก่อนนะคะ ผลดีที่เราเจอก็คือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าทำให้เราประหยัดเวลาขึ้น การใช้อินเทอร์เน็ตทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันอย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวก ส่วนผลเสียนะคะ เช่น ในด้านการแต่งกายอาจมีการเปิดเผยมากเกินไป ในด้านการรับประทานอาหารจานด่วนที่มีคาร์โบไฮเดรตมากและดื่มน้ำอัดลม สุดท้ายการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติอาจทำให้คนรุ่นหลังหลงลืมวัฒนธรรมไทย ดังนั้นการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา จึงควรปรับใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนไทย นอกจากนี้เราควรเรียนรู้วัฒนธรรมที่เหมือนและที่แตกต่างกัน เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน ซึ่งจะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข